สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวหมากฮอตทุกท่านครับ มื้อนี้พบกันอีกแล้วครับ พบกับเซียนเฒ่าครับ พจน์หมากคว่ำครับ เซียนเฒ่าหมากหงาย มาวันนี้ม่วนๆครับ มาเชียร์หมากฮอต เชียร์หมากคว่ำได้เลยครับ ครับ เซียนเฒ่าเขามากินนะครับ หนีครับ โอ้โหต่อสองเลยครับผม ตึบ สองสองเท่า เปิดหมาก ไปขึ้นไปครับ สายกลาง สายกลางอีกรอบ ขึ้นไป อ้าวโดนต่ออีกครับ หมากต่ออีกทีครับเซียนเสาสไตล์นี้ครับ พด ขึ้น ท้ายไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ดันมาขึ้นสูงให้ ขึ้นสูงไปเลย เซียนเฒ่าว่าจังไดครับเซียนเฒ่าเดินได้ซ้ำ ขึ้นไป เซียนเขาบุกมาแล้วครับ ออกเส้นกลางครับ ตั้งลำไว้ก่อน ออกซ้ายครับตั้งลำไว้ก่อน ไม่ขอมาครับ เซียนเฒ่าก็เข้ามาแล้ว เปิดสายกลางครับเพื่อให้เซียนเฒ่าเข้ามา ตอนนี้ บ่เข้าครับ นั่นดิ่งไปเข้าฮอตก่อนครับ เชียนเฒ่าเข้ามาแล้วครับ โอเคเลยครับ จ่อเข้าฮอตก่อนครับ ปล่อยให้กินเลยครับ กินสองทีหลังเนาะ น่าเข้าทางพอดีเลยครับ กินสองครับ ทีนี้ได้อยู่แล้วครับผมว่า ก็ออกมาก่อนครับน้องสั้นกิน เดี๋ยวไล่เข้ามุมก่อนครับไล่เข้ามุม ไล่เข้ามุมก่อน ไล่เข้ามุมอีกครับ มาดักหน้าครับ มาดักด้านหน้า อีก3ก้าวครับ1 2 3ครับผม สิมาบ่ บ่มาครับไล่ตัวบนครับให้เข้ามุมครับ ไล่อีกครับ ดักหน้าไว้ครับ ตัวนี้ก็ต้องเดินนะครับผม ผมมีแต่เดินนะ ถอยกินนะครับผม เสียกินตัวใดเนาะ เอาเรียกกิน กินตัวหนึ่งเสมอกินตัวหนึ่ง ชนะเอากินตัวนี้แหละชนะครับ กินดีครับผม ไปแล้วเอาฮอตครับ2 1โอเคเลยครับ2 1โอเคเลยครับเข้าฮอตครับ ดักบ่อยู่แล้วครับเข้า กินฮอตนะครับ ต้องเปิดทางให้เขาฮอตครับ เขาฮอตครับ เขาฮอตแล้วครับ ตอนนี้จะตึงเสียนะครับ ตอนนี้จะตึงเสียนครับ สกูถอยครับ ตึงเสียนะครับ ครับ ให้กินครับ กินครับ ขอบคุณครับ เจอกันด้านหน้าครับ สวัสดีครับ